มาเถอะ เชื่อผม เดี๋ยวคุณยืนรอตรงนี้นะ
พี่พาหนูมาที่นี่ทำไมอะ
มันอาจจะฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนนี้น้องโมเขารอเจอคุณอยู่
พี่พูดอะไรอะโมอยู่ไหน ไหน ไหนโมอะไหนโมอะพี่ หนูถามว่าโมอยู่ไหน
น้องโมเขาอยู่ข้างหน้าคุณแล้ว
พี่พูดอะไรของพี่ ไหน ไหนโมอะพี่ โมจะมาอยู่ตรงนี้ได้ไง